ดูสิคะว่าไข่เยิ้มทุกฟอง เป็นแบบยางมะตูมลาวาสุดๆเลยค่ะ น่ากินมาก
ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชา
โอ้โห แกะง่ายเปลือกร่อนมาก ไม่ติดไข่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีต้มไข่สูตร 6 นาที ต้มไข่ยางมะตูมยังไงใช้น้ำน้อย แล้วก็ที่สำคัญเปลือกไข่เนี่ยไม่ติดตัวไข่ขาวด้วยนะคะ วิธีง่ายๆ ประหยัดแก๊สด้วยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
วิธีง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานจะเอาไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะ มาเรียงในหม้อแบบนี้ ไข่ที่เจ๊ปานใช้เนี่ย อันนี้เอามาจากตู้เย็นแบบเย็นๆเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องความเย็นนะคะ
เรายังไม่ต้องเอาไปตั้งไฟนะคะ เอามาเรียงให้เรียบร้อยแบบนี้ก่อน จากนั้นก็เทน้ำใส่ลงไปค่ะ ใส่ในปริมาณที่น้อยมาก ให้เป็น 1 ใน 3 ของตัวไข่นะคะ ก็คือถ้าไข่เนี่ย 1 ลูกใส่น้ำลงไปแค่ 1 ใน 3 ของไข่นะคะ ในปริมาณแนวนอนของไข่ และใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชา น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ 2 อย่างนี้จะทำให้ไข่เปลือกไข่เนี่ยไม่ร่อนติดกับไข่ขาว ใส่ 2 อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะเปิดแก๊สนะคะ ใช้แก๊สไฟกลางไปทางแรงแบบนี้ แล้วก็ตั้งหม้อลงไป หาฝาปิด เราจะใช้เวลาในการต้มประมาณ 6 นาทีค่ะ และเมื่อครบ 6 นาทีแล้วเจ๊ปานจะปิดไฟนะคะ ปิดแก๊ส โดยที่ไม่ต้องเปิดฝาหม้อ ใช้เวลาอบอีกประมาณ 2 นาที ใช้ความร้อนที่เหลือในหม้อเนี่ยทำให้ไข่สุกพอดีค่ะ ครบเวลาแล้ว อันนี้คือน้ำน้อยมากเลยอะ เราก็เตรียมชามนะคะ เอาน้ำแข็งใส่ลงไป ใส่น้ำลงไปหน่อย แล้วนำไข่มาน็อกน้ำแข็งเลยค่ะ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยทำให้น้ำแข็งเนี่ยช่วยให้ความร้อนหายไปที่ตัวเปลือก แล้วก็ไข่ก็ข้างในไม่ต้องสุกมาก ไข่แดงก็จะเยิ้มนะคะ เปลือกไข่เย็นแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะเอาช้อนเนี่ยมาตี เราจะแกะเปลือกเลยค่ะ ทีนี้ก็จะได้ไข่ที่โอ้โห เปลือกร่อนมาก แกะง่าย เราใส่เกลือกับน้ำส้มสายชูนะคะ ค่อยๆแกะเปลือกไข่นะคะ เป็นยางมะตูมเนี่ย ไข่ยางมะตูมเขาก็จะนิ่มกว่าไข่ต้มนะคะ เปลือกไข่ขาวเขาก็จะไม่ค่อยแข็งมาก ไอตัวเนื้อไข่ขาวอะนะคะ แต่ว่าเปลือกร่อนแล้วก็แกะง่ายมากๆเลย เนี่ยแกะง่ายไม่ติดเปลือกด้วย อันนี้ไข่ใหม่เลยนะคะ เจ๊ปานเพิ่งซื้อมาทั้งแผง เพื่อนๆดูสิคะ เนื้อไข่ขาวแบบว่าล่อนออกจากตัวเปลือกได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนความนิ่มเนี่ยก็ยังนิ่มอยู่เพราะว่าข้างในเขาเป็นประเภทไข่ยางมะตูม ลาวาอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนิ่มๆหน่อย แบบนี้เลยค่ะ เท่านี้เราก็ได้ไข่ต้มยางมะตูม สูตรไข่ลาวา ต้มด้วยน้ำน้อย แล้วก็เปลือกไข่ขาวไม่ติดกันด้วยนะคะ หน้าตาน่ากินแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอด ได้ไข่เยิ้มๆแบบนี้น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ทำง่ายไว้ลองไปทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ